เหงาเหงา หนุ่มน้อยคนนี้ดูเหงาเหงา
จับหมาใส่กระด้งจับหมาใส่กระด้ง
ตอนนี้เราจะพาพี่ๆไปไหนกันคะ เด็กๆ ตามเรือมา ตามเรือมาเลยพี่ วันนี้พาไปพัทยาครับ พัทยาครับชลบุรี
ใช่ครับ
เจอกันทางบอกทางพ่อครับ นี่คนขับตัวจริงคือเจ้าเมียครับ เราจะไปไหนกันคะสาวน้อย เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปกินข้าวก่อนค่ะ ค่อยเข้าโรงแรมค่ะ หิวเยอะค่ะ ค่ะ ร้านข้าวมิชลินไกด์ค่ะ พี่ๆเดี๋ยวให้พ่อกับแม่อีทให้ดูค่ะ เดี๋ยวกินไม่ได้มันเผ็ด คนว่าน่ารักจัง น่ารักอ่ะ ร้านนั่งดีๆปะ ไปเจอกันที่ร้านนะคะ เนิบ ลงมา
ใน300 เมตร ใช้ทางต่างระดับ R19 ทางซ้ายไปยังธนบุรี กรุงเทพแล้วใช้ทางเมตร อยู่ในเลนซ้ายแล้วใช้ R19 ไปยังธนบุรี
ไม่นอนลงไปเลย นอนลง นอนลงไป นอนลงไป นอนลงไปนั่นแหละนอนลงไป เก่งมาก ถ้าเธอไม่นอนรอบนี้เธออ้วกจริงแน่น้ำลายฟูปากแล้วเนี่ยเห็นไหม นอนลงไปเลย ถึงเดี๋ยวปลุก ดับฝันเดินทะเลปะ มืดตึ๊บ หนูอดใส่บิกินี่ละเนิบ ใส่ได้แต่ไม่มีแดดให้หนูถ่ายรูปแล้วอะวันเนี้ย จบข่าว เหงาเหงา หนุ่มน้อยคนนี้ดูเหงาเหงา เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว มื้อแรกของวันที่
ตอนนี้ใช้ออกทางซ้ายไปยังคลองหนองปรือ
ร้านครัวลุงแฉวใช่ปะ สายหนองปือหนองปือ เกือบแล้ว เกือบไม่ถึงแล้ว คุณลุง
ตอน เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เลี้ยวซ้าย อีก7 นาทีถึง ได้มิชลินไกด์ปี 2025 list เมนูที่อยากกินไว้แหละ แต่ว่าป๊าป๊าลืมเอาผ้ามาให้ลูก อุ้มรถเข็นไม่รู้ว่า เด็กๆจะงอแงหรือเปล่า แต่ว่าดูรีวิวมาเขามีคนพาลูกเข้าเหมือนกันแบบใส่รถเข็นอะ เดี๋ยว ถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู เด็กๆเริ่มรู้ตัวแล้ว เริ่มตื่นแล้ว ตัวนี้ตื่นเกินไม่หลับเลย นั่งหลับอยู่แป๊บนึง คึกอีกแล้ว ถึงแล้วค่ะพี่ๆร้านอยู่ฝั่งตรงข้าม ปิดแล้วค่ะ ปิด3 โมง แต่2 โมงไม่รับแล้วค่ะ ไปกันต่อ ย้ายร้านค่ะ เพราะว่า ครัวลุงเฉาเมื่อกี้มาไม่ทัน เขาปิดก่อน เขาปิดกลางวัน2 ชั่วโมง เปิดอีกที5 โมงเย็นแต่เราไปครัวแล้วแต่อารมณ์ กุ๊ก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 โทรไปเช็คมาแล้ว ลูกเข้าได้ เขาบอกว่าที่ร้านมีหมาเหมือนกัน แจ่มเลย กุ๊กกุ๊กเพื่อนเพื่อนเราจะพาไปอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูอาหารที่พ่อกับแม่กินนะครับ ง่วง Let's go พัทยา ถึงแล้วค่ะ ครัวแล้วแต่ ลม
นับ มันดื้อมากเลย มันไม่ฟังเลยอ่ะ มันจะลง มันจะหนีลงคนเดียว มันไม่รอคนอื่นเลย จับหมาใส่กระด้งจับหมาใส่กระด้ง
จับ ได้หนึ่งตัว
จับหมาได้หนึ่งตัว
ร้านน่ารักขาวๆ น่ารัก
นั่งไหนศาลาไหม
นั่งศาลาเหรอ
หรือจะนั่งเหมือนเขา
ทำไมเห่า อยากออกเหรอ ออกไม่ได้อะดิ เขาจะกินข้าวกัน ออกมาทำไมอะ
ใช่ ทอดมันคั่วไหม
ทอดมันคั่ว
อืม
ทอดมันคั่วคือปลาเหรอคะ
ใช่เป็นทอดมันไฟผักชีญวนแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปทอดเอาไปคั่วแทนจะไม่มีน้ำมัน
อ๋อ โอเคค่ะ เมนูแนะนำมีแกงส้มไหลบัว ต้มส้มลูกตะลึงตะลิงปิง แกงคั่ว หอย ปลาหมึกผัดน้ำดำ แงทำไมวันนี้ <laughs> ลูกทำหม่ามีอายนะวันเนี้ย เฮ้ย เป็นอะไรกันอ่ะ ไม่งั้นอยู่ในรถเลยนะ ไม่งั้นรอในรถนะ
เออขึ้นรถนะ
โดนพ่ออบรมแล้ว
ครับ
เป็นไรอะวันเนี้ย โดนพ่อปรับทัศนคติเลย โอ้อยากออก หมีน้อยอยากออก น่ารักอะน่ารักอะมีใครเห็นปะ
ข้าวผัดป่ะ
น่ารักอะ เขามีสองตัวเหมือนกันไซบีเรียน ทำไมหน้าตาเขาดูแบบ ไม่ดื้อเลยอะ ตาตี ครัวก็แล้วแต่ ได้มิชลิน 2025 ร้านน่ารักมากแบบตกแต่งแบบขาวๆทุกคน มีปูด้วยนะ แต่ว่าปูมันไม่อยู่ในเล่ม แต่เขาบอกว่ามีปูด้วย สั่งไปประมาณ5อย่าง ราคาก็โอเค ปกติร้านอาหารไม่ได้แพง เอาจริงแอบดูราคาอาหารโรงแรมที่จะไปพักวันนี้ แพงกว่าเยอะเลย นั่งลงดีๆดิ เก่งมาก นั่งลง นั่งลง หัวหมกปลาหมึกผัดไข่เค็ม มีหนวดไหมอยากกินหนวดอ่ะ อือหือ โป๊ะล่วงคอนเทนต์เลย มีปลาราดพริก ไม่ใช่ปลากระพงเหรอ อืมอร่อยอ่ะ เผ็ด เผ็ด รสจัดแต่ว่าไม่รสแบบว่าไม่แหลมอ่ะไม่ได้เค็ม อร่อยอ่ะ ต้มยำทะเลจุกๆเลย ชิมข้าวผัด อืม ดีงามทุกคนมาตามได้ ถ้าลูกไม่เห่ามากก็ได้อยู่ เพราะถ้าไม่มีคนแล้วลูกเห่ามากไม่เป็นไรแต่ถ้ามีลูกค้าคนอื่นด้วยเกรงใจเขา ก็เลยเอาหมาไปเก็บในรถเลย เปิดแอร์ให้จ้ะ <laughs> หมาน้อย เฮ้ย
มองเธอสั่งน้ำมูก
รถเบาๆหน่อย อืม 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 กินได้กินได้ กินได้กินได้ เห็นไหมน้องเขาหิว
อุ้ย มันทิ้งเบอร์เกอร์
บอกมันทีเด็กๆว่าคนขับกลับมาแล้ว บอกมันสิ คนขับกลับมาแล้ว ว้าว อ๋อผิดไม้
อุ้ย
วิวสระ ไม่ใช่วิวทะเลวิวด้านใน ปึ้ง สองเตียงสองเตียงปล่อยสิมาสิมา
ปล่อยสิแล้วทำไมไม่เอาลง
ก็กลัวมัน
ฮะ
ทำอะไรอ่ะมันต้องคอยดูไง
มีผ้า คลุมอาบน้ำ ตู้แช่ จึ๊บ จึ๊บ ไฟฉายเคาน์เตอร์บาร์ ไปเดินปะ ตัวเบี้ยวเลย แพมเพิร์สมันผิดไซส์อ่ะ น่าสงสาร มาเร็ว เอาน้อยไปเว็บข้าวกัน มีข้าวหนูค่ะ ไปทางนู้น รีบไปทางนู้นเดินลงเหรอ ชั้น5เลยนะเนิบ จะเดินลงเหรอลูก ไปรีบเพอ อันนี้ขอร้องไปรีบเพอ <laughs> ชิเฟย for once ไป หนูไปดูข้างล่างไหมไปดูข้างล่างกันค่ะ ไปดูข้างล่าง นี่ทางนี้ค่อยไปเว็บข้าวไป โอ้ทางนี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 ้ นี่ ลงไปดูกันปะ เก่งอ่ะ โอ้โห น่าเล่นไหมคะน่าเล่นไหม โอ้ยมี อาจจะเล่นกัน อาจจะเล่นมา ฟูจิเดี๋ยวพาพี่ลงมาเล่นด้วยดีไหม อ๋อแต่ปล่อยไม่ได้นะเนี่ยออกได้นะเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห แต่มันมีปล่อยสายจูงไม่ได้นะ มีที่วิ่งเล่นเต็มเลยปะ ปะ ขึ้นนี่ขึ้นนี่นี่นับขึ้นนี่นับขึ้นนี่ ไม่ยอมขึ้น นี่กระโดดข้ามนี่กระโดดข้ามนี่กระโดดข้ามนี่ นี่กระโดดข้ามมากระโดดข้ามมาเฮ้ยนั่นมันรอดแล้ว นี่มีห้องอาบน้ำให้ด้วย เข้ามาดูดิ เข้ามาดูเข้ามาดู ว้าวหอมเบย นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปเดินทรายมาใช่ไหม มันก็จะพามาอาบน้ำในนี้ นี่มีที่อาบน้ำ นี่ใช้ยี่ห้อเดียวเหมือนที่บ้านเลยค่ะ กันลื่นเอาไปวางกันลื่น แล้วหนูก็มาเป่าขนห้องนี้ มีที่เป่าขนให้ด้วยค่ะ ไปส่วนกลางกัน เร็วไปเร็วเร็วไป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 เร็ว โอ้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 เย็นเย็นรอมามีด้วยมารอมามีด้วย ทางนี้ ผิดทางค่ะทางนี้ ไปเว็บข้าวกันดีกว่า เรามายืมผ้าขนหนูแล้วก็สบู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะพาไปเดินทะเล กระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา เอา นั่งไกลจัง หนูมานี่วะ หนูเดินมาเดินมา นี่กระโดดมานี่กระโดดมานี่ มาเยอะ คุณหนูคะ คุณหนูคิดว่าพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะตื่นพาคุณหนูไปเดินทะเลจริงปะ ฮะ ป๊าป๊าเขาบอกว่าวันนี้ไม่ไหว ไม่ไหว ขอไปพรุ่งนี้ บอกไปเดินพรุ่งนี้เช้าก็ได้นี่ หนูว่าหนูจะได้เดินไหม มันมีไม่ค่อยแน่ใจ อาจจะเป็นหมามีที่ต้องเป็นคนตื่นพาหนูไป น้องอายังเลย <laughs> ชอบส่องกระจก น่ารักอะ ไปกินข้าวก่อน เมื่อกี้เขาไปเดินเล่นที่ทะเลแน่เลย เรากินข้าวก่อนเนาะ เราป๊าป๊าตื่นก่อนเนาะ ไป จำทางได้ด้วยเก่งอ่ะเซิร์ฟมาแล้วค่ะ เซิร์ฟจะมาสั่งข้าวให้พ่อค่ะพ่อหิวข้าวค่ะแล้วเดี๋ยวเซิร์ฟจะพาทุกคนไปเดินทะเลนะคะ นะรอป๊าป๊าก่อน เขียวเขียวเขียวเลยครับ ไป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  เนี่ยมันติดอันเนี้ย
ปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มีอีกนะ นี่ นี่กว้างเลยกว้างเลยแต่อย่าปล่อยนะ อัปเดตตรงนี้มันออกไม่ได้นึกตอนแรกนึกว่ามันหมุนได้ เท่ากับว่า ปล่อยเชือกได้ วิ่งไปเลย ไปเลย เฮ้ยแต่ว่าตรงนู้นมันบันไดนะ อย่าวิ่งออกบันไดนะลูก ได้เดินแล้ว คนอ้วนได้เดินแล้ว เฮ้ยไอตัวนั้นน่ะน่ากลัวนะ ทันเหรออุ้ย ดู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 มันรู้ไง
นี่
ยืนหลบค่ะ จ๊ะเอ๋ ถ้าลูกเราอึเราต้องเก็บอึด้วยนะคะจะได้มีที่ให้ลูกสีขาวของเราเยอะๆ น่ารักอะ <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> สาวน้อยน่าจะอยากกลับห้องแอร์แล้วใช่ไหม ไม่ยอมทำอะไรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเดินทะเลแต่เช้าเลย ไปตอนเช้าแล้วกลับมาอาบน้ำ โอเคไหมคะ หนูโอเคไหมคะ โอเคไหมว่าน นี่เขามีจุด ใส่ถุงขยะ แล้วก็ใส่ถังขยะจึ๊บนี่มีที่เก็บให้ด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นที่อึ ไปเด็กๆปะ กลับห้องเถอะ ร้อนแล้ว บรรยากาศตอนกลางคืนที่สระดีมาก เปิดเพลง ว่าให้มาสั่งค็อกเทล drink drink แต่เราไม่ใช่สาย drink เราสาย ชิล กินอะไรอะ ที่บอกว่าอร่อยคือ ผัดพริกแห้งเหรอ
เออ เบคอนพริกแห้ง
อุ๊ย นั่นที่มามีนะ ไข่เจียว มาช้าเร็วกลับมากินไม่ได้กินเลยที่ร้าน ไม่ให้น้ำจิ้มมาอีก อันนี้สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง อันนี้บาลองเนื้อ แล้วก็ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่มามีหันมาตกใจเจอหนู ที่มามี อย่าไปหน่อยดินั่งด้วย นั่งรับห่างเลยทีนี้ ติ๊ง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  โหเขาทำงานแล้วเหรอ
เขาไม่ได้ราดไอ้พาร์เมซานนะ ชีส
อะไร
ชีส
ทำไม
เขาไม่ได้ราดเธอจะเอาเปล่า
อ๋อ ไม่ ชิมก่อน เฮ้ยหัวโขกไม่เห็น ขาไก่ก็อร่อยนะ แต่อันนี้ เจ้มจนไปหน่อย อร่อย
ขาไก่อยากกินกับข้าว
เราดันสั่งมากินกับสปาเกตตี้
อืม
หัวชนกัน กินเสร็จจะนอนเลยเพราะง่วง ง่วงเกิน
ตกใจ
แล้วเป็นไรอะ Hello.
It's about from here, that's pretty long. It's pretty long. It's pretty long.